ชุดแต่ง Premiere Edition คุ้มหรือไม่ 35,000 อันนี้สำหรับผมนะ ส่วนตัวเลยผมคิดว่าธรรมดาฮะกลางๆ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดี สวัสดีครับ ผมนิสุริชัยนะครับ แล้วก็วันนี้ตอนนี้เราอยู่กับ Nissan KICKS โฉมพิเศษนะก็คือตัว Premiere Edition นะฮะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 199,000 บาท มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง วันนี้ผมจะพามาดูคันจริง และรวมถึงให้ทุกคนนะฮะเห็นไปพร้อมกับเรานะว่าคันจริงเนี่ยมันสวยขึ้นแค่ไหน และทำไมเราถึงต้องพามาดูคันจริงฮะอันนี้จะตอบคำถามให้ก่อน อย่างแรกเลยพอเวลาคุณที่ไปศูนย์ทางนิสสันนะ อย่างรุ่นพิเศษอย่างคันนี้ ไปที่ดูที่ศูนย์หรือโชว์รูม ก็เราจะไม่เห็นคันรุ่นพิเศษเลยนะ เราก็จะเห็นเฉพาะนิสสัน คิก ที่เป็นตัวโชว์เท่านั้น ฉะนั้นการตกแต่งพิเศษอย่างเงี้ย เราสามารถมาดูได้ในงานเท่านั้นนะฮะ อย่างงานมอเตอร์โชว์ที่ทางค่ายรถเนี่ย จัดชุดตกแต่งมาให้แล้ว แล้วก็มาจำโชว์ แล้วก็อยากจะบอกว่าชุดแต่งคันนี้มีจำกัดนะฮะจำนวนเพียง 300 คันเท่านั้น และยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นเราพามาดูนะว่าตัว Premiere Edition เปลี่ยนไปแค่ไหน อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกนะ มันคือเรื่องขำๆอย่างหนึ่งคือ ทุกวันนี้นิสสัน คิกตั้งแต่เปิดตัวมานะรถลงโชว์รูมมีน้อยมาก และก็ส่งมอบลูกค้าเป็นศูนย์นะ เพราะว่าเกิด part บางอย่างทำให้นิสสันเนี่ยเลื่อนการปล่อยรถออกไปนะ แต่ว่าคิดดูนะเลื่อนมาตั้งแต่เปิดตัวคือช่วงต้นเดือนมีนาคมนะจนถึงวันนี้มิถุนายนแล้ว จนมี part Edition รุ่นใหม่มาแล้วนะ คือตัว Premiere Edition พิเศษที่กระตุ้น แม้แต่รุ่นธรรมดายังไม่มีการจำหน่าย ยังไม่มีการส่งมอบให้ลูกค้านะ แล้วรุ่น Premiere Edition ต้องรอไปอีกนานแค่ไหน รอดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขอเล่าตัวพื้นฐานของ Premiere Edition ให้ฟังก่อนนะฮะ อย่างแรกเลยตัว Premiere Edition เนี่ยจะมากับตัวรุ่น Top VL ของตัว Nissan KICKS นะฮะ ซึ่งราคาจำหน่ายเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 149,000 บาทสำหรับสีตัวถังนะฮะ ก็จะมีให้เลือกเพียง 2 สีเท่านั้นก็คือตัวสีขาวกับตัวสีส้ม ตัว part ทั้งหมดเนี่ยครับราคาคือ 35,000 แล้วก็การทำหลังคาท็อปดำ 15,000 บาท เพราะฉะนั้นรวมกันทั้งหมดเป็น 50,000 และรุ่น VL ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 149,000 บาท บวก 50,000 ก็กลายเป็นนี่นะฮะ ราคาเปิดตัว 199,000 บาท มีทั้งหมดเพียง 300 คันเท่านั้นสำหรับตัวพรีเมียร์เอาละค่ะเริ่มแรกผมจะบอกว่าตัวพรีเมียร์เนี่ย ชุดตกแต่งตรงคิ้วของนี่ฮะกันชนหรือสเกิร์ตหน้าก็ให้เป็นสีดำแบบ piano black เหมือนกันนะครับ ชุด part ไฟข้างในก็มีการตกแต่งสีดำเพิ่มเติมนะฮะการตกแต่งที่ด้านหน้าเนี่ยฮะจะเห็นว่าเป็นการตัด ไม่เหลือโครเมียมเลย ยกเว้นเป็นตาสัญลักษณ์ด้านหน้าโดยรวมประมาณนี้ก็จะบอกว่าพอเปลี่ยนจากสีพวกโครเมียมที่มันเป็นเงาเงาวับๆเนี่ยมาใช้เป็นสีดำ piano black ก็จะเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงนะฮะ สวยงามขึ้น นี่คือตัวล้อแม็กก็ให้ล้อแม็กอันใหม่นะที่เป็นลายก้านคู่สีดำ โดยสวมยางมาเนี่ยเป็น 205/55 นะฮะ ขนาด 17 นิ้ว ใช้ยาง Blue Earth ประหยัดน้ำมัน เพิ่มเติม part ด้านข้างอีกชิ้นหนึ่งคือตัวสเกิร์ตข้างนะที่เป็นสีนี่ฮะสเกิร์ตข้างสีดำยาวมาเลย ตกแต่งเพิ่มเติมคือสัญลักษณ์ของรุ่น Premiere Edition ที่บริเวณเสา B ของรถ ด้านท้ายเนี่ยก็จะเห็นว่า ชุดไฟให้เป็นชุดไฟแบบรมดำนะ แล้วก็มีการตกแต่งคือ diffuser แล้วก็สเกิร์ต ที่กันชนท้ายนะ ให้เป็นสีดำ piano black เช่นกัน ด้านบนสปอยเลอร์เป็นสีดำ piano black โอเค นี่คือสำหรับภายนอกนะฮะ ที่เราจะได้ของรุ่นพรีเมียร์เดี๋ยวไปดูภายในกันฮะ part ตกแต่งเพิ่มเติมเลยก็คือตัวคิ้วบันไดสแตนเลสนะ จะเขียนว่า Premiere Edition นะฮะ ตกแต่งเพิ่มเติมตั้งแต่ตรงเข้ามาเลย แป้นเบรก แป้นคันเร่ง ที่พักเท้าแบบเป็นแผ่นอลูมิเนียมแบบสปอร์ตนั่นเอง นอกนั้นทุกอย่างยังคงเดิมนะฮะ ยังเป็นตัวคันนี้ Premiere Edition แต่ก็ยังเห็นนะฮะว่าตัวเบาะเนี่ยยังให้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวอยู่นะฮะ ราคา 1,099,000 บาทเนี่ย ถ้าหากยังต้องการเปลี่ยนเป็นเบาะสีส้มนะฮะ บวกเข้าไป 10,000 บาท ก็จะกลายเป็น 1,109,000 บาท จะได้ครบเต็มๆเบาะสีส้ม ส่วนนั้นอื่นสเปค ทุกอย่างของตัวนิสสัน คิกผมว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอเค สุดท้ายอย่างที่เห็นนี่คันโชว์นะฮะ ตัวท็อป Premiere Edition ก็ยังไม่ได้เลือกทำเบาะหนังสีส้มมาให้ ซึ่งเบาะหนังสีส้มนี่ขอ พูดอีกทีนึงนะ เพิ่มตังเข้าไปได้นะ 10,000 บาท ก็จะได้ครบเต็มนะฮะ ทั้ง Premiere Edition 300 คันเท่านั้นนะฮะ คิดเห็นยังไงบ้างกับตัวทางชุดแต่ง Premiere Edition คุ้มหรือไม่ 35,000 อันนี้สำหรับผมนะ ส่วนตัวเลยผมคิดว่าธรรมดาฮะ กลางๆ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดี เพราะว่า part หลายๆจุดเนี่ยการทำสีดำ gloss หรือล้อแม็กผมว่าไม่เท่าไหร่อะมันไม่ได้แบบ ดูว้าวแต่นั้นมีหลายค่ายนะที่เขาเลือกให้เงินใน 30,000 เนี่ยเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะกว่านี้มากเพราะฉะนั้นโอเคสำหรับงาน Premiere Edition เป็นอีกทางเลือกสำหรับคุณนะฮะหรือว่าดูไว้ว่า หากซื้อตัวธรรมดาแล้ว Premiere Edition ดีกว่าเราสักแค่ไหนในราคา 35,000 ประมาณนี้เนาะ โอเคสุดท้ายก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ชอบรถของเราด้วยนะครับ หากใครต้องการซื้อขายรถยนต์ ขอเชิญชวนและแนะนำนะครับ เว็บchobrod.com ของเรา มีรถให้เลือกเยอะใช้งานง่าย สวัสดีครับ